คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเต้
สวัสดีครับคุณออม
คุณเต้วันนี้คุณเต้นำเรื่องที่มีชื่อว่า คืนหลอนในรั้วมหาลัย อยากฟังแล้วค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณเต้คืนหลอนในรั้วมหาลัยเชิญเล่าได้เลยค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตสวัสดีคุณออมอีกครั้งแล้วก็สวัสดีทีมงานคนเผาผีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องทั้งประสบการณ์ตรงแล้วก็เรื่องเล่าจากคนรู้จักของผม
ค่ะ
ก็อยากให้ฟังเพื่อเป็น entertainment แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกคน ก็ เรื่องอ่ะมันเกิดจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ผมเนี่ยเคยเรียนอยู่ในจังหวัดนครปฐมแล้วกัน
ค่ะ
จะบอกแค่นี้ ซึ่งมหาลัยเนี้ย มันถามว่ามันมีเรื่องเล่าไหมมันมีประวัติไหมมันมีแต่ว่าเรื่องเล่าเนี่ยคนทั่วไปมักจะไม่เคยได้ยินอาจจะได้ยินบ้างแต่ว่าเล็กน้อยมากเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องเล่าหลุดจากปากนักศึกษาทั่วไป
ค่ะ
แต่คนที่จะเจอเหตุการณ์แปลกๆได้เนี่ยมันคือเด็กกิจกรรมบุคลากรอาจารย์ในมหาวิทยาลัยซะเป็นส่วนใหญ่อะครับสำหรับที่นี่
อืม ค่ะ
แล้วผมอะก็ดันไปเป็นหนึ่งในคนที่ได้ไปเจอเหตุการณ์แล้วก็มีประสบการณ์จากพื้นที่ตรงนี้ด้วยก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ
ค่ะ
ก็เรื่องแรกอะครับมันจะมีเดี๋ยวบอกก่อนว่ามันจะมีหลักๆประมาณ3เหตุการณ์ที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับ เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องประสบการณ์ของผมเองโดยตรงนะครับก็คือ เมื่อตอนปี61เนี่ยตอนนั้นผมอยู่ปี1เป็นนักศึกษาปี1
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมเป็นสภานักศึกษาเป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเวลามหาวิทยาลัยเนี่ยมีงานอะไรก็จะเรียกใช้พวกเด็กสภานักศึกษาสโมสรนักศึกษาให้ไปช่วยงานช่วยจัดสถานที่นู่นนี่นั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานนั้นอ่ะเป็นงานแรกที่พวกผมได้ทำก็คือเป็นงานแต่งของ ที่บุคลากรท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยเขาเช่าสถานที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยในการจัดงานแต่งของเขา เขาก็เลยมาขอแรงว่าเออเนี่ย พี่ต้องการแรงจากสภานักศึกษาสโมสรนักศึกษานิดนึงมาช่วยจัดสถานที่ให้พี่หน่อยนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็อ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรก็มันเป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้วก็ไปช่วยจัด สถานที่นู่นนี่นั่นซึ่งไอ้วันจัดสถานที่เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหตุอ่ะมันมาเกิดในวันงานจริง
อืม
ซึ่งวันงานเนี่ยมันเป็นงานช่วงกลางคืนนะครับ ก็มันจะมี การกินโต๊ะจีนการเลี้ยงแขกนู่นนี่นั่นตามประสางานมงคลสมรสอะไรพวกเนี้ย ส่วนหน้าที่ของพวกผมคือในวันงานนะครับก็เป็นหน้าที่ที่ดูแลแขกแล้วก็คอยดูรายชื่อแขกผู้มาร่วมงานนะครับกับอีกส่วนหนึ่งใน part ของที่พวกผมทำงานคือเป็น ทีมช่วยเหลือพวกพี่โต๊ะจีนทีมงานโต๊ะจีนอีกแรงหนึ่งคือไปช่วยเสิร์ฟแล้วก็ช่วยดูแลแขกภายในงานให้ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพวกผมอ่ะก็คุยกันแล้วตกลงกันว่าเดี๋ยว พวกเราเนี่ยก็จะมีโต๊ะจีนให้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินกันหลังดูแลแขกในงานเสร็จแล้วก็คุยกันว่าน่าจะได้กินประมาณ4 ทุ่มซึ่งพวกผมอ่ะ ก็คิดว่าอ๋อโอเคได้กินตอนดึกใช่ไหมก็ เดี๋ยวไปหาอะไรกินรองท้องก่อนละกันเพราะว่าตอนนั้นคือมันเริ่มหิวแล้วก็ประมาณแบบ2 ทุ่มนิดๆอะไรประมาณเนี้ยครับณเวลาตอนนั้น
ค่ะ
ก็เลยไปขออนุญาตรุ่นพี่ว่า เออพี่เดี๋ยวผมขอไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าหิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินรองท้องก่อน และตอนนั้นนะครับก็มีเพื่อนอีก2-3คนที่บอกว่าเออหิวเหมือนกันเดี๋ยวฝากซื้อของหน่อยจะได้ไม่ต้องไปกันหลายคนจะได้มีคนช่วยดูแลงานตรงนี้
อืม
ผมก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวอาสาเป็นคนไปซื้อของกินให้คนอื่นละกันเดี๋ยวจะไปเองคนเดียว ซึ่งไอ้ทางเดินจากอาคารที่จัดงานเนี่ยไปร้านสะดวกซื้อในมหาลัยเนี่ย ถ้าเดินตามทางหลักจริงๆอ่ะมันค่อนข้างไกลนิดนึงแล้ว บวกกับว่าตอนนั้นคือ ในมหาลัยมันมีร้านสะดวกซื้อแค่ร้านเดียวด้วย
ค่ะ
ก็เลย มองดูทางแล้วก็รู้แหละว่ามันมีทางลัดที่เดินจากอาคารเนี้ยไปร้านสะดวกซื้อได้ไวขึ้นแต่ว่ามันเป็นทางเดินตัดอาคารเรียนตางๆครับแต่ว่าไอ้ทางที่ต้องไปอาคารมันมีอยู่หลังหนึ่งที่เขาปิดปรับปรุงกำลังรีโนเวทใหม่แล้วไม่มีไฟฟ้าแล้ว
อืม่
มันมืดมาก
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ เลือกอยู่ว่าจะเดินไปทางหลัก หรือว่าจะไปทางลัดดี
อืม
คิดอยู่สักพักหนึ่งไปทางลัดดีกว่า เพราะว่ามันเร็วแล้วก็ มันเร็วแล้วก็ง่ายด้วยแล้วตอนกลางวันเราก็เดินได้ไม่เห็นเป็นอะไรก็คิดเท่านี้ครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็เลยเดินไปทางนั้นตอนรอบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็คือซื้อของตามปกติ แล้วพอถึงขากลับก็โอเคเดินกลับทางเดิมไม่เป็นไร แต่ว่าตอนทางที่เดินไปอะครับก็คือใช้แค่แสงแฟลชจากมือถือน่ะช่วยในการส่อง ระหว่างทางก็ไม่ได้สว่างมากแต่ก็พอมองเห็นทางอะครับ
ค่ะ
พอทีนี้ซื้อของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็เตรียมจะกลับ ก็เดินกลับทางเดิม แต่ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่เดินกลับอะครับก็คือ มันจะมีอาคารหนึ่ง ซึ่ง จะรู้จักกันดีที่ชื่อที่เรียกว่าอาคาร A1
ค่ะ
อาคารเนี้ยจะเป็นตึกที่ค่อนข้างมีอายุมากและอยู่กับมหาลัยมาแบบตั้งแต่ มีมหาลัยแรกๆเลยอาคารเนี้ยก็จะเป็นอาคารสูง4ชั้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นอาคารสูง4ชั้นแล้วก็จะมีตึกเล็กๆที่อยู่ด้านหลัง อาคารนี้ด้วยแล้วก็จะมีทางเดินด้านบนที่เป็นทางเดินเชื่อมระหว่างอาคาร A1 เนี่ยกับตึกเล็กๆเนี่ยอยู่ด้วยอะครับแล้วผมอะต้องเดินลัด ทางนี้แล้วก็ลอดทางเดินเนี้ยผ่านไปเพื่อที่จะกลับไปอาคารที่จัดงาน
อืม
ในระหว่างที่เดินกลับอะครับ ก็อาคารด้วยความแบบมันเก่าแล้วก็มันมีนกพิราบเนี่ยมาทำรังบริเวณนั้นนะค่อนข้างเยอะ ก็เสียงนกมันก็ร้องแบบกุ๊ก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 ตามภาษาแบบนกพิราบที่มันอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะครับ ทีนี้พอผมเดินถึงตรงนั้นปุ๊บเราก็แบบตอนนั้นคิดอะไรอยู่ไม่รู้อยากดูนก
ค่ะ
เอะใจ ก็เลยแบบพอเดินถึงตรงนั้นปุ๊บผมหยุดกำลังจะแหงนหน้าขึ้นไปด้านบนที่ มันเป็นโซนที่แบบนกพิราบมันอยู่เยอะมากกับไอโซนทางเดินที่มันเป็นทางเดินด้านบนนะครับ
ค่ะ
หยุดตรงนั้นปุ๊บจากเสียงนกพิราบที่มันแบบ กุ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ยมันเงียบแบบเงียบตามจังหวะเท้าที่ผมหยุดเลยครับแล้วก็กลายเป็นเสียงแบบ แบบอย่างเงี้ยเป็นเสียงแบบผู้หญิงร้องไห้สะอื้นแบบยาวๆเย็นๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคือแบบผมหยุดหัวตัวเองเลยแบบอย่างแหงนขึ้นไปเด็ดขาดเพราะว่าเสียงอะมันอยู่บนหัวแบบพอดีเป๊ะเลยครับ
อืม
ใช่หลังจากนั้นคือแบบ <tsk> ตอนนั้นคือแบบเอาไงดีวะแบบไม่แหงนตอนนั้นบอกตัวเองว่าไม่เดินเอ้ยไม่ดูรีบเดินหลังจากนั้นก็คือแบบ กีฬาแบบเดินเร็วโอลิมปิกอะครับแบบชึบชึบชึบจ้ำแบบจ้ำไวมากจนกลับไปถึงอาคารจัดงานแล้ว
โอ้โฮ
ด้วยความที่แบบกลัวครับ ไอ้ตรงตึกที่ว่ามืดๆอะ
ค่ะ
ผมเดินแบบเดินเหมือนคนชำนาญทางมาเดินแบบไม่ได้เปิดไฟอะครับรีบเดิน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 จนถึงอาคารจัดงาน
อืม
เสร็จปุ๊บพอผมไปถึงปุ๊บผมก็แจกจ่ายของกินให้ทุกคนแล้วผมก็เงียบเลยไม่คุยกับใครเลยวันนั้น
ค่ะ
จนงานเลี้ยงเลิกลา ทุกคนก็อ่ะเตรียมจะกลับบ้าน มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเห็นผมอะเงียบแปลกๆก็เลยเดินมาถามว่า
อืม
เต้เป็นไร ทะเลาะกับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรบอกพี่ได้นะ ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรพี่ ตรงเนี้ยไม่มีแต่ A1 มี เขาก็ มึงเจออะไรเขาถามว่ามึงเจออะไร
ค่ะ
ผู้หญิงใช่ไหมเขาถามคำนี้ผมหันไปแบบตาเบิกโพลงพี่รู้ได้ไง บอก มึงเจอตอนไหนตอนไปเซเว่นเหรอผมก็บอกใช่พี่ แล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอให้เขาฟังเขาก็ พูดกลับมาว่าโหมึงเจอกลางคืนกูเนี่ยกลางวันแสกๆเขาพูดขึ้นมาว่ากูเนี่ยกลางวันแสกๆผมก็
อืม
ยังไงอะพี่ผมอยากรู้ ซึ่งที่มาที่ไปของผู้หญิงคนเนี้ยไม่มีใครรู้เลยว่าเขามาจากไหน แต่ พี่คนเนี้ยเล่าให้ผมฟังว่าวันนั้นนะครับมันเป็นช่วงกลางวันเลยที่ เขาอ่ะจะเดินไปทำธุระที่อาคารนี้แหละไออาคารที่เป็นอาคารเล็กๆที่เชื่อมกับอาคาร A1 อะครับ
ค่ะ
เขาอ่ะเดินทางไอทางเดินที่เป็นทางเชื่อมด้านบนอ่ะ ที่อยู่ตรงชั้นสองครับของอาคารเนี้ยกำลังจะไปตึกอาคารเล็กเนี่ย ซึ่งประตูอะครับมันเป็นประตูกระจกที่ติดฟิล์มสีชาซึ่งมันสามารถมองสะท้อนได้
อืม ค่ะ
ในตอนที่เขาเดินไปอะครับ เขาอะเห็นในเงาสะท้อนว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับทำท่าวิ่งวิ่งมาแล้วก็กำลังจะกระโดดใส่ที่หลังเขา
เฮ้ย
เขาก็ตกใจเขาก็แบบเฮ้ยเขาก็หันกลับไปมองด้านหลัง
อืม
สรุปด้านหลังอะครับไม่มีใครเลย
อ้าว
เขาก็แบบ เอาละโดนแล้วแน่ๆเขาก็เลยรีบเดินเข้าตึกนั้นไปแล้วก็เอาเอกสารไปส่งไปจัดการอะไรของเขาอะครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอไปถามหาที่มาที่ไปก็ไม่มีใครรู้ว่าตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าที่ผมเจอกับพี่คนเนี้ยเจออะเขาคือใครกันแน่
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าที่เจอเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ใช่ครับ
อ
นั่นก็เป็นืเหตุการณ์แรกที่เจอแบบรับน้องใช้คำว่ารับน้องเลย
ม ค่ะ อืม
กับเหตุการณ์นี้ กับ เรื่องที่สองกับเรื่องที่สามที่จะเล่าเนี่ย มันเป็น สถานที่และเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันแต่มันเกิดขึ้นคนละช่วงเวลาครับ
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยแห่งเนี้ย เมื่อต้นปีกับเมื่อปี63มีข่าวเด็กนักศึกษาทำการอัตวินิบาตกรรมตัวเอง
อืม
โดยการกระโดด จากดาดฟ้า
ค่ะ
อันนี้คือมีข่าวแต่จะไม่เอ่ยชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ คือก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยมี ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ปี63เลยนะครับก่อนที่จะมีข่าวอ่ะ มีรุ่นพี่มีบุคลากรท่านหนึ่งแกเป็น คนที่ทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยแหละผมมาไปด้วยความเราเป็นเด็กกิจกรรมเราก็จะสนิทกับอาจารย์แล้วก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยมากกว่านักศึกษาทั่วไป
ค่ะ
ทีนี้พี่คนเนี้ยสนิทกันจนถึงขั้นที่ว่าแบบเลิกเรียนหรือว่าช่วงเย็นๆหรือว่าวันหยุดเนี่ยจะชอบไปนั่งเล่นที่บ้านแก แล้วมีอยู่วันหนึ่งอะครับก็คือเป็นช่วงเย็นเราไปแบบ ปาร์ตี้เป็นนั่งกินหมูกระทะที่บ้านแกนั่นแหละครับ แกก็อยู่ดีแกก็พูดขึ้นมาว่าเออเต้มึงเห็นผีบ่อยใช่ไหม
อืม
ผมก็แบบใช่พี่ ในมอเนี่ยมึงเจอเยอะมึงเจอครบทุกจุดอย่างเขาถามงี้เลยว่าในมหาลัยมึงเจอครบทุกจุดหรือยัง
โอ้
ผมก็บอกว่าก็เจอบ๊อบว่าแบมแบมนะพี่แต่ที่พีคสุดอะ A1 อะไอเรื่องแรกอะครับนั่นแหละคือที่ชัดที่สุดผมก็บอกว่าไอเรื่อง A1 นั่นแหละพี่ที่เจอแล้วแบบรู้สึกว่าเฮี้ยนที่สุด
ค่ะ
เขาก็บอก มึงยังไม่เจอแบบ advance
<gasps>
รุ่นกูเขาบอกว่ารุ่นกูเนี่ย advance ที่สุดแล้วเขาพูดอย่างนี้เลย
อืม
เขาก็บอกว่าเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้เจอกับตัวแต่ว่าเป็นเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่เขาเนี่ยแหละเล่าให้เขาฟังอะครับว่า
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณน่าจะประมาณ20ปีก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะ เขาเรียกอ้าวประมาณ20ปี หลังก่อนหน้านั้นนะครับที่เขาเล่าให้ฟังตอนที่เขาเล่าน่าจะประมาณปี 62น่าจะประมาณปี41
ค่ะ
42ประมาณเนี้ยครับเรื่องที่เกิดก็คือว่า มหาลัยเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากีฬามหาลัยอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกมหาลัยจะมีซึ่ง พอจะมีกิจกรรมแต่ละทีเนี่ยแต่ละคณะเนี่ยจะทุ่มเทในการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นทั้งการกีฬาการเดินขบวนหรือว่าการ เต้นเชียร์ลีดเดอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
และทีเนี้ย โดยปกติอ่ะพวก เชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขาจะซ้อมกันที่แบบว่า ซ้อมกันแบบหามรุ่งหามค่ำถ้าใครเป็นเด็กกิจกรรมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่ผ่านมาน่าจะรู้ดีว่าแบบการซ้อมหามรุ่งหามค่ำเนี่ยมันมีอยู่จริง
อืม ค่ะ
แล้วทีเนี้ยวันนั้นน่ะมันเป็นวันซ้อมของคณะ มนุษยศาสตร์ เขาได้คิวซ้อมที่สนามฟุตบอล ซึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยมันจะอยู่หน้าอาคาร15 15เนี่ยพอดีขออนุญาตเรียกว่าเป็นอาคาร15นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง อาคาร15เนี่ยมันก็คือ เป็นตึก15ชั้นตามชื่อเขาเลยแต่ในสมัยนั้นนะครับสนามฟุตบอลเนี่ยมันยังไม่มีไฟสปอตไลท์ที่ให้ความสว่าง
อืม
พวกพี่เขาเนี่ยเขาจะอาศัยความสว่างจากการที่ว่าต่อสายไฟอะครับมาแบบ มาต่อกับเขาเรียกว่าหลอดนีออนนะครับไอหลอดไฟยาวๆอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเป็นการเอาหลอดไฟเนี่ยผูกกับเสาแล้วก็เสียบปลั๊ก
อืม
ต่อเพื่อให้แสงสว่าง วันนั้นนะครับลีดที่ซ้อมกันนะก็ประมาณ10กว่าคนได้รวมกับ staff ที่ต้องดูแลลีดแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยประมาณ20กว่าชีวิตได้
ค่ะ
เขาก็ซ้อมกันไปซ้อมซ้อมซ้อมก็คือซ้อมตั้งแต่บ่ายยันเย็นยันมืดอะครับ และทีเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นการซ้อมรอบสุดท้ายของเขาแล้วน่าจะประมาณ4 ทุ่ม และทีเนี้ยเวลาถ้าซ้อมอะครับเขาจะหันหน้าไปทางตึกนี้พอดีเขาจะยืนอยู่ตรงสนามฟุตบอลแล้วก็
อ๋อ
หันหน้าเข้าไปที่ตึก
ค่ะ
แล้ว เป็นการซ้อมรอบสุดท้ายนะครับก็คือท่าตั้งการ์ดของลีดทุกคนก็น่าจะแบบรู้จักน่าจะเคยเห็นคือการแบบยกมือตั้งแขนแล้วก็เชิดใช่กางแขนออกแล้วเชิดหน้าขึ้น
กางแขน กางแขนออก ค่ะ
พอทุกคนนะครับตั้งแขนเชิดหน้าปุ๊บสิ่งที่ทุกคนเห็นคือบนยอดตึกนะครับมีร่างร่างหนึ่งกระโดดลงมาจากด้านบน
บ้า
ลงมาเสียงดังตุ๊บ อย่างดังมาก
เห็นทุกคนเลย
ใช่ครับทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเลยแล้วทุกคนก็คือคนที่เห็นตรงนั้นคือกรี๊ดแล้วก็ร้องแบบเฮ้ยมีคนโดดตึกมีคนโดดตึกและ
ค่ะ
ทันใดนั้นนะครับคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่เป็นเพื่อนนักศึกษาแล้วก็เป็น staff ของ แต่ละคณะครับวิ่งเข้าไปกรูไปดูกันตรงนั้นว่าเฮ้ยมีคนตกจริงทุกคนเห็นเหมือนกันว่ามีร่างกองอยู่ที่พื้นนะครับ
อืมๆ ค่ะ
ทุกคนก็วิ่งไปดูเลยหลังจากนั้น หลังจากที่ทุกคนวิ่งไปดูครับร่างนั้นอ่ะมันเป็นสภาพแบบว่า ผิดรูปผิดร่างไปแล้วอ่ะแขนขาหักแบบไม่เหลือแล้วอะครับ
โอ้ ค่ะ
ทีนี้ทุกคนกำลังช็อกอยู่แล้วคนที่มุงทุกคนก็ช็อกอยู่ หลังจากนั้นอ่ะทุกคนช็อกได้ไม่กี่วินาทีหลังจากที่วิ่งไปรุมดูครับ ร่างนั้นอ่ะ ลุกขึ้นมาครับ พอร่างนั้นลุกปุ๊บแล้วทำท่าจะเกาะผนังเพื่อจะปีน
อุ๊ย
กำลังจะปีนกลับไปด้านบนอ่ะทุกคนคือวงแตกครับ วงแตกแบบแตกกระเจิงเลย แล้วหลังจากนั้นคือไม่มีใครมากล้ามาใช้ลานกิจกรรมตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยหลายแบบหลายเดือนมากแล้วก็กลายเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาครับ
โอ้ อันนี้คือเรื่องที่ 2
ใช่แล้วคือ ใช่ครับ
ค่ะ
และเรื่องที่3เกิดขึ้นเมื่อปี61เป็นเรื่องของเพื่อนผมเอง เขาก็เรื่องเนี้ยเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้ยินเรื่องของพี่บุคลากรคนเนี้ยเขาเล่าให้ผมฟังไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่กี่วันอ่ะเพื่อนก็มาเล่าให้ผมฟังเหมือนกันว่า เออกูก็เจอเหมือนเขา ก็คือเพื่อนผมเนี่ย เล่าให้ฟังว่าวันนั้นอ่ะมันเป็น เขาเรียกว่างานกิจกรรมเฟรชชี่
อืม
ซึ่งผมจำได้ดีเลยเพราะว่าปีนั้นอ่ะมันเป็นปีที่งานอ่ะมันเลทมากเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ย พายุเข้าฝนตกกระหน่ำเลยแล้วทำให้ตารางงานอ่ะตารางคิวรันงานมันเลื่อนไปอีก1 ชั่วโมงอะครับ
ค่ะ
ก็คือพวกผมก็เป็นเด็กกิจกรรมที่คอยจัดงานแล้วก็รันงานด้วย และจำได้ว่าปีนั้นน่ะงานเลิกจริงๆก็ประมาณตี 2กว่า
อืม
กว่ากิจกรรมทุกอย่างจะเสร็จอะครับ พอทีเนี้ยมันเป็นเวลาที่ดึกมากเพื่อนผมก็คือ ก็เดินกลับหอคนเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
ในจังหวะที่เขาจะกลับอะด้วยความที่แบบปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเงี้ยครับเขาก็รีบเดินไปเข้าห้องน้ำ ที่ตึกเนี้ยตึก15เนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าห้องน้ำมันเข้าง่ายสุดเพราะว่าห้องน้ำที่ตึก15เนี่ยมันจะอยู่ชั้นล่างสุดเลยก็คือเดินเข้าอาคารไปปุ๊บเลี้ยวขวาก็คือเจอห้องน้ำเลย
ค่ะ
และทีเนี้ยไอ้ห้องน้ำเนี่ย มันก็จะอยู่ริมสุดริมขวาสุดของอาคารนะครับแล้วก็ มันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถมองทะลุไปอีกตึกหนึ่งได้อีกตึกหนึ่งจะเป็น เป็นห้องสมุดเป็นอาคารห้องสมุดใหญ่ๆเลยแต่ก็จะเป็นซอกระหว่างตึกครับที่นักศึกษาสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้แต่ว่าตอนนั้นนะครับมันเวลาตี
อืม
2มันไม่มีใครอยู่แล้ว นอกจากรปภ.ที่อยู่หน้าตึก ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเดินเลี้ยวขวา กำลังจะเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆในขณะที่เพื่อนเดินไปเนี่ยครับ เพื่อนอ่ะเขาจะมีสายสิญจน์ เส้นหนึ่งที่เป็นสายสิญจน์ที่ได้จากพระธุดงค์ เขาได้มาแต่ว่าสายสิญจน์เส้นนั้นอ่ะอยู่ดีๆมันหลุด แล้วก็ตกลงกับพื้นเองเลยตรงนั้นเลยหน้าห้องน้ำอะครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งต่อมาที่เพื่อนผมได้ยินคือเสียง ตุ๊บ เสียงตุ๊บดังๆเลย
อืม
แล้วเขาก็มองออกไปอะครับไอสิ่งที่ร่วงลงมาตรงนั้นอะมันคือร่างคน
อา
และทีนี้เพื่อนผมก็ตกใจตกใจแบบตกใจช็อกทำอะไรไม่ถูกอะครับ แล้วนึกสภาพว่าคนที่มันช็อกจนขาแข็งตัวแข็งอะครับ วิ่งไม่ออกร้องหรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยอะครับเพื่อนผมมันเห็นช็อตเด็ดช็อตหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือร่างนั้นนะครับลุกขึ้นมา ร่างกายผิดรูปผิดร่างอะครับตัวแบบบิดไปบิดมา
เออ
เกาะ ผนังตึก แล้วก็ปีนค่อยๆปีนกลับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนถึงประมาณชั้นที่สองชั้นที่สาม
ค่ะ
เหมือนคนที่มันหมดแรงอะครับแล้วมันก็ร่วงลงมาอีกเสียงดังตุ๊บ
ว้าย
เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสองรอบเพื่อนผมก็แบบ ทำอะไรไม่ถูกจนเขาตั้งสติได้สักพักหนึ่งพอเพื่อนผมตั้งสติได้คือ กรี๊ดเขากรี๊ดลั่นเลยครับกรี๊ดดังมากจนรปภอะตกใจรปภวิ่งไปดูแล้วถามว่าเป็นอะไรเขาก็แบบปิดตาแล้วก็ชี้ไป
อืม
แต่สิ่งที่รปภเห็นคือมันเป็นแค่พื้นที่ว่างๆไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ครับทีนี้รปภก็เลยพาเพื่อนผมออกมาจากตรงนั้นแล้วก็เพื่อนผมก็หยิบโทรศัพท์อะครับ ให้รปภแล้วบอกว่าพี่กดเบอร์พ่อแม่หนูให้หน่อย
อืม
แล้วรปภก็เลยโทรหาพ่อแม่เพื่อนผมอะครับให้มารับคืนนั้นเลยแล้วก็พาไปรดน้ำมนต์ที่วัด
โอ้โฮ
ครับ ก็เรื่องก็ประมาณนี้เลยครับ
อืมซึ่ง ที่มีคนตกลงมามันจะไปเหมือนเหตุการณ์ที่ ตอนที่เชียร์ลีดเดอร์ซ้อมกันแล้วเห็น
ใช่ครับ
เป็นเหมือนกันเลยเหมือนมีคนกระโดดตกลงมาแล้วก็พยายามปีนขึ้นไปใหม่
ใช่ครับใช่
แล้วก็ร่วงลงมาแบบเนี้ยอีก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคุณเต้ขออนุญาตย้อนเรื่องที่2อะค่ะที่บอกว่าเห็นพร้อมกันเนี่ยตกลงมาแล้วพยายามปีนขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาอีกทำวนแบบนั้นเหรอ
ครับ น่าจะแบบนั้นครับแต่ว่าที่เรื่องเล่าที่เขาเล่าให้ฟังคือ ตกลงมาแล้วแค่ลุกแล้วก็เกาะผนังอะครับทุกคนวงแตกแล้วครับ
โอ้ก็คือต่างคนต่างวิ่งหนีเลยข้างหลังเป็นยังไงไม่สนใจแล้วตอนนั้น
ใช่ครับตัวใครตัวมันเลยแต่ที่เพื่อนผมเห็นอะเขาเห็นเพราะว่าเขาอะช็อกทำอะไรไม่ถูกไปไหนไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยได้เห็นภาพตรงนั้นนะครับที่เกิดขึ้น
โอ้โฮ แล้วเคยมียังไงคะยังไงคะ
แต่เหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่ก่อนจะเกิดเรื่องปี63
อืม
ใช่ครับ แล้วซึ่งเหตุการณ์ตอนปี63เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
พอด้วยแบบว่าพอมันมีเรื่องอะครับคนที่จะได้รับรู้ข่าวสารก่อนก็จะเป็นตัวพวกผมและอย่างแบบบุคลากรหรือว่ากลุ่มเด็กกิจกรรมที่เป็นสภาสโมสรนักศึกษาที่จะถูกเรียกกันว่าผู้นำนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
จะรู้ข่าวก่อนแล้วผมเนี่ยเป็นคนเข้าไปในพื้นที่แบบคนแรกๆเลยตอนที่กู้ภัยมา
อืม
ก็ได้เห็นแบบสภาพ <chuckles> ได้เห็นสภาพความสภาพที่เขาอยู่ตรงนั้นที่พื้นนะครับ
โอ้โฮคือมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ
ส่วนที่คุณเต้เจอว่าแบบเป็นเสียง เป็นตึกที่กำลังเรโนเวตแล้วก็ได้ยินจากเสียงนกพิราบร้องกันดังๆเนี่ยกลายเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้
ใช่ครับ ใช่
คุณเต้ว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันเชื่อมโยงกัน
ไม่แน่ใจแต่ว่าอาคารที่ผมเจอกับอาคาร15เนี่ยมันอยู่ข้างกันแต่แค่ว่ามันอยู่คนละฝั่งอะครับข้างๆกันแต่ว่า ไอ้ตึก15เนี่ย กับ A1 อะพื้นที่กว้างของ A1 ค่อนข้างกว้างห่างกับ
อืม
ตึก15พอสมควร แต่ที่เป็นไปได้อะครับอาจจะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันคือป่าช้าเก่า
อืม
เป็นพื้นที่ที่วัดอะครับบริจาคทำให้มาทำเป็นมหาวิทยาลัยมาทำเป็นสถานศึกษาครับ
อ๋อ
ใช่และสถานศึกษาแห่งเนี้ยอายุประมาณน่าจะ80-90ปีได้แล้วถ้านับรวมถึงปัจจุบัน
โอ้โฮ เกือบ100ปีอะ
ใช่ครับ
เนาะมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าอาจจะเป็นที่คุณเต้เป็นคนมีเซนส์ด้วยหรือเปล่าก็เลยเห็น
ใช่ครับใช่
อืมโอ้โฮแต่ว่าก็นึกภาพตามแล้วหลอนคิดดูสิกลุ่ม Cheerleader มันไม่ใช่น้อยๆนะคือแบบอะอย่างต่ำๆก็ 7-8 คนน่ะเกือบ10คนน่ะ แล้วเห็นเหมือนกันว่ามีคนตกลงมาตอนนั้นโอ้โฮเป็นใครใครไม่ช็อกอะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วคือแบบโอ้โฮผมฟังเรื่องเล่าแล้วแบบ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะจนเพื่อนผมอะมาเล่าให้ฟังอีกทีก็แบบโอเค
เออ
confirm แล้วแม่งเรื่องจริงแน่นอน
คือแว็บแรกอะไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเป็นผีเป็นวิญญาณต้องคิดว่าเฮ้ย มีคนตกตึกคือด้วยความตกใจแต่พอไปถึงแทนที่จะเห็นสภาพคือโอเคต้องเสียแบบเป็นผู้เสียชีวิตแต่เนี่ย
ใช่ครับ
เราเห็นอยู่ว่าเสียชีวิตแล้วก็ ร่างร่างนั้นกลับลุกขึ้นมาแล้วก็ปีนตึกต่อหน้าต่อตาโอ้โฮ
ใช่ครับก็คือแบบถ้าเห็นแค่คนหรือ2คนเนี่ย
อืม
มันก็แบบอะ มันก็ไม่น่าตกใจแต่ว่าทุกคนน่ะเห็นพร้อมกันแล้ววิ่งไปดูพร้อมกันน่ะครับเหตุการณ์มันเป็นอย่างงี้เลย
ค่ะ อื มๆๆๆ โอ้เนาะโอ้โฮน่ากลัวคุณเต้เล่าสนุกด้วยค่ะเรื่องเนี้ย
ครับผม
สนุกสนุกตื่นเต้นเลยค่ะ
ครับจริงๆมันก็มีแบบว่าตำนานในมหาลัยอีกสองสามเรื่องแบบว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เล่าให้ฟังคราวหน้าดีกว่า
โอ้โฮยินดีมากเลยค่ะคุณเต้สนุกมากนึกถึงบรรยากาศตอนเรียนเลยอะค่ะว่าเออแต่ละตึกอะมันก็จะมีตึกที่แบบเล่าต่อๆกันมาแหละว่าโอ๊ยตึกเนี้ย มีนะ ตึกเนี้ยมีนะหรือว่าเฮ้ยหลัง5โมงห้ามไปที่ห้องนี้นะมันจะมีเรื่องเล่าที่แบบว่าเล่าต่อๆกันมาเยอะเลยเนาะคุณเต้เนาะ
ใช่ครับใช่
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่วันนี้คุณเต้บาริสต้านำมาเล่ากับพวกเราฟังคุณเต้ถึงช่วง
ครับ
ขายของแล้วค่ะอยากฝากช่องทางติดตามฝากร้านอะไรเต็มที่เลยค่ะเชิญได้เลย
<chuckles> ตอนนี้ก็ ถ้าจะติดตามหรือว่าพบเจออาจจะแบบมาพูดคุยแวะมาจอยก็ มาพบกันที่ร้านซันหยงคาเฟ่ก็ได้ครับอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ร้านนี้
นี่ซันหยง
ใช่ครับซันหยงคาเฟ่
ชื่อแปลกชื่อแปลกปกติจะแบบอาตันหยงเนี่ยรู้จักแต่ว่าซันหยงนี่เออชื่อเก๋เลยค่ะ
ใช่ครับเป็นชื่อเป็นพี่เจ้าของร้านเขาตั้งตามmeaning ของครอบครัวเขาครับที่เป็นสามพี่น้องมันแปลว่าสามพี่น้องสามเจริญรุ่งเรืองครับเป็นภาษาจีน
อานะคะใครที่อยากเจอคุณเต้นะคะไปเจอได้ที่ร้านซันหยงบางใหญ่นนทบุรีเนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะคุณเต้ค่ะแล้วมีช่องทางอื่นติดตามอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็ มาเจอพบเจอกันดีกว่าที่ร้านกาแฟครับช่องทางอื่นก็จะเป็นแบบค่อนข้างจะเป็น private นะครับผม
ได้เลยหรือว่ามารอที่คืนเผาผี Ghost Night ก็ได้
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะคุณเต้ค่ะวันนี้อ้อมขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็โอกาสหน้ามาเล่าอีกนะคะสนุกมากเลยคุณเต้วันนี้
ได้เลยครับผม
ได้ค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมเช่นกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน